สวัสดีครับผม ตอนนี้พาเชอรี่เข้าบ้านนะครับผม ไม่เคยเข้าสักครั้งนะครับ ตั้งแต่มา เฮ้ย ไป ไป เข้าบ้านนะครับเชอรี่ นางก็จะแบบว่าระแวงนะครับผม เพราะไม่เคยมาเส้นทางนี้ ตั้งแต่มาจากเขาใหญ่ก็ไม่เคยเข้าบ้านเลยครับผม เพิ่งเข้านี่ครับผม นางก็จะระแวงมากเลย จะพาไปไหนก็ไม่รู้ ที่ที่ไม่เคยไป ที่ที่ไม่เคยอยู่ ต้องไปตั้งหลักใหม่อีกแล้ว ยังไม่คุ้นเคยครับผม เพราะว่าตอนนี้อาหารอยู่ป่าตามธรรมชาติก็จะแห้งเหี่ยวหมดแล้วครับ ต้องเข้าบ้านนะ ก็จะเร่งไลฟ์ขายผลไม้เพื่อสร้างบ้านให้น้องให้เสร็จไวๆนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ มีแต่ไอ้ขึ้นเสาไว้เฉยๆนะครับผม โอ้โห ลื่น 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 ครับ สุดๆ แค่นี้ก่อนนะครับผม